HSK6วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 当然当然อยู่ใน HSK 3 แปลว่า แน่นอน อยู่แล้ว ก็ต้องจุดๆๆอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่คาดได้ ควรจะเป็นแบบไม่ต้องสงสัย หรือจะแปลว่า ได้สิ แน่นอน ได้อยู่แล้ว ใช้ในการตอบรับ แสดงความยินดี เห็นด้วย หรือยืนยันก็ได้เช่นกันค่ะ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 她是汉语老师，当然懂汉语语法。她是汉语老师，当然懂汉语语法。เขาเป็นคุณครูสอนภาษาจีน ก็ต้องเข้าใจไวยากรณ์ภาษาจีนอยู่แล้ว และตัวอย่างที่ 2 你愿意嫁给我吗？你愿意嫁给我吗？คุณยินดีจะแต่งงานกับผมไหม我当然愿意。我当然愿意。ฉันยินดีแน่นอนค่ะ。